ซูไห่หมายเลข1เรือเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนแบบปิดที่ใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติลำแรกของโลกเริ่มต้นเดินเรือแล้วในมณฑลเจียงซูครับโดยการเดินเรือเที่ยวแรกนี้เป็นการขนส่งลูกปลาแซลมอนคุณภาพสูงชุดแรกกว่า 400,000 ตัวไปยังน่านน้ำกลางทะเลที่เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบเคลื่อนที่ซึ่งเรือซูไห่หมายเลข1นี้สามารถเลี้ยงปลาแซลมอนได้มากกว่า 8,000 ตันต่อปีเลยทีเดียวครับและคาดว่าจะเติบโตพร้อมจัดจำหน่ายได้ในช่วงครึ่งแรกของปี 2026 สิ่งที่น่าสนใจก็คือการนำเทคโนโลยีมาทลายข้อจำกัดของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังประจำที่แบบดั้งเดิมที่ต้องพึ่งพากับสภาพอากาศครับแต่เรืออัตโนมัติลำนี้จะเสาะหาแหล่งน้ำคุณภาพดีในทะเลเหลืองพร้อมหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติอย่างไต้ฝุ่นและน้ำทะเลเปลี่ยนสีได้อย่างมีประสิทธิภาพจากการจัดการและควบคุมเชิงอัจฉริยะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคงปลอดภัยสำหรับการเติบโตของปลาแซลมอนจีนคาดการณ์ว่านวัตกรรมนี้จะสร้างมูลค่าผลผลิตสูงถึง500ล้านหยวนหรือราว 2,200 ล้านบาทภายในปี 2029 ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับการจัดหาปลาแซลมอนคุณภาพสูงในตลาดได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ